วันนี้วันเสาร์นะคะ เหมือนเดิมสำหรับชาวเชียงใหม่ วันนี้เราจะไปปั่นท่าลี่ แต่ว่าเราจะไม่ไปสุดทางค่ะ ไปครึ่งทาง ช่วงแยกอะไรนะ
แม่ขา
แยกแม่ขาเราจะยูเทิร์นกลับมาแล้วก็ไปขึ้นตรงดอยกอม หนาวมากวันนี้ อยู่ดีๆก็ หนาวขึ้นมาจาก 2-3 วันที่ผ่านมา สวัสดีค่ะ EP 17 EP ก่อนไปดอยอินทนนท์ <laughs> เดี๋ยวลงแน่
เย็นอ่ะ
หนาว
ตอนนี้เราก็แยกออกมาแล้วนะครับ ก็วันนี้ยูเทิร์นนะ save ขา นิดหน่อย
ถ้าเดินหวิดคืออดกินเลยนะ <laughs> ถ้าเดินแล้วแบบเราะลงไปนี่คือทุกคนอดกิน อี
เปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะ ตอนเช้าเราก็ไม่ได้กินอะไรมาเลย แล้วปั่นเมื่อกี้มันก็รู้สึกหิวๆ ก็เลยแวะร้านกาแฟ
คิดว่ากินแฟเสร็จก็น่าจะกลับเลย <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวเข้างานไม่ทัน วันนี้ยังต้องไปทำงานอยู่
<laughs> เราสองคนยังเป็นพนักงานอยู่นะครับ
ยัง <laughs>
ยังเป็นทำงานประจำอยู่นะครับ ไม่ได้ปั่นจักรยานอย่างเดียว เนาะก็เปลี่ยนแผนนิดหน่อยครับ
ใช่
ตอนแรกกะว่าจะไปเส้นทางหมอหมาแล้วก็ไปขึ้นดอยกอม
ขึ้นดอยกอม
เนาะแต่คิดว่ามันน่าจะใช้เวลานานเกินไป ก็เลยพักกินกาแฟแล้วก็เดี๋ยวเร่งกลับไปเลยดีกว่า ก็จะเห็นว่าทุกๆอาทิตย์นะครับ เราก็จะมาปั่นกลุ่มอะไรกันอย่างนี้นะ การปั่นกลุ่มมันก็ดีอย่างหนึ่งมันเป็นการฝึก skill ฝึกทักษะการอยู่ในกลุ่ม
ใช่ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเลี้ยวขวาคล้ายๆ interval เนาะท่าลี่เลี้ยวขวา
มันก็มีเร่งๆเหมือนจำลองการแข่งอ่ะเหมือนทำ interval ไปในตัว
เพื่อให้เราชินกับการแข่งจริง
ใช่
เยอะขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ฝึกกันยังไงอะ
ให้ร่างกายชิน
เชิงเกมกันด้วยอะเวลาไปท่าลี่แล้วเลี้ยวขวาเทคนิคใช่เพราะว่าบางทีแบบอย่างถ้าไม่เคยฝึกมาช่วงแรกๆที่น้ำค้างแข่งที่ไม่เคยฝึกมา
แท็กติก อืม
แล้วไปแข่งอะเราก็ประมาณว่าไม่รู้ว่าควรจะอยู่ตรงไหนไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบพอมาท่าลี่แล้วถ้าสำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยจะลงแข่งอะไรเงี้ยก็ลองมาท่าลี่แล้วเลี้ยวขวาดูเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะฝึกเทคนิคให้เราได้ดีดีดีมากๆเลยแหละ
อืม อืม
สวยไหมพี่เจดเอาหอมๆได้ไหม
ขนลุกเลย เจอขนนะ เชียงใหม่หนาว อินทนนท์จะหนาวขนาดไหน
ก็เมื่อกี้ ที่ร้านก็เสียงเจียวจ้าวนิดนึงนะครับ <laughs> ก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อ เอามาถ่ายข้างนอกดีกว่านะครับเพราะว่ามีนักปั่นก็กลับมาจากปั่นนะแวะกินกาแฟกัน
ตอนนี้กำลังปั่นกลับนะคะ ประมาณชั่วโมงครึ่งละคิดว่าไปถึง ก็น่าจะประมาณ2 ชั่วโมง ถือว่า เบาๆแล้วกันวันนี้พรุ่งนี้ แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจสำหรับเซตหนัก <laughs> อีกแล้ว <sighs> เหนื่อยนะเนี่ยไม่ใช่ไม่เหนื่อย <laughs> แค่คิดว่าจะต้องทำเซตก็แบบ เปรี้ยไปหมด ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วแล้วก็กำลังเดินทางกลับเนาะก็ เจอกัน EP หน้านะคะสภาพจะเป็นยังไง บ๊ายบาย